สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาว ลัคนาราศีพฤษภได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะนะครับดาวประจำตัวของชาว ลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์ ยังคงอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนสัจจะของลัคนา นะครับมีการเดินถอยหลังกลับมานะจากราศีสิงห์กลับมาที่ราศี กรกฎนะครับมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะอาจจะเป็นราชาโชคที่ไม่ได้เต็มพละพลังสักเท่าไหร่ด้วยความที่มีการเดินถอยหลังกลับมาแล้วก็มีการเดินมนนะครับเรียกว่ามีการเดินนิ่งๆอยู่มีการเดินหน้าแบบขยับตัวแบบช้าๆนะครับแต่ตัวเองอยู่ในเรือน ของสหัชชะเนี่ยก็จะเข้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการเดินทางนะครับในช่วงระยะนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิต นะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปแล้วด้วยเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งทับลัคนาของชาว ราศีพฤษภอยู่เนี่ยจะมีการเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังก็คือพักองศาเนี่ยถอยหลังก็อาจจะให้คุณกับคนบางคนนะครับนะได้ในระดับหนึ่งนะครับพอถอยหลังกำลังก็จะอ่อนลงไปนะครับเรื่องปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะครับก็อาจจะมี ลดน้อยลงนะครับทำให้ชีวิตเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับพอช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภเองเนี่ยดาวพระศุกร์มีการยกย้ายจากราศีกรกฎเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์มีการเดินมนเดินช้าๆจนข้ามราศีมาที่ราศีสิงห์แล้วก็อยู่ที่ราศีสิงห์ในเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุของลัคนาทำให้ ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของหมู่เครือญาติต่างๆนะครับมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของเข้าไปผัวพันเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องราวต่างๆที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนไม่มีความลงตัวด้วยความที่ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวนั้นเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งกันและกันแล้วก็ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญสุภะด้วยนะปัญหาบางอย่างที่ยังคงแก้ไขไม่ได้หรือแก้ไขแล้วโดยมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับแก้ไขผู้หลักผู้ใหญ่แต่เป็นการแก้ไขที่เรียกว่ายังไม่ค่อยถูกอกถูกใจชาวลัคนาราศีพฤษภสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้นะครับแต่ความเป็นไปเรื่องราวต่างๆนะของชาวราศีพฤษภเองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเดือนกันยายนนี้นะครับเรื่องราวทางการเงินโดยตรงของชาวราศีพฤษภเนี่ยตัวแทนการเงินคือดาวพระพุธนะครับพระพุธเองเนี่ยเรียกว่า อยู่ในราศีสิงห์นะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยในช่วงต้นต้นเดือน นะครับก็เรียกว่า การเงินนั้นอยู่ในราศีสิงห์ก็อยู่ในเรือนพันธุ นะครับก็เป็นเงินที่เรียกว่าจะมีการ ลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการต่อยอดเรื่องราวของชีวิตต่างๆมีการลงทุนมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลง นะครับเรื่องราวของชีวิตได้ในช่วงระยะนี้นะครับบางคนเรียกว่าลงทุนเพิ่มเติมมากขึ้นมีการเข้ามาช่วยเหลือจากคนหมู่มากนะหรืออยู่ในหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะนำเรื่องของรายได้ทรัพย์สินเนี่ยนะครับเงินทองทองเนี่ยเข้ามาให้กับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำเลยในช่วงระยะนี้นะครับพอช่วงปลายเดือนวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ย ตัวแทนการเงินมีการยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนานะครับก็ยังคงมีโอกาสนะมีจังหวะดีๆนะในการได้มาของรายได้นะอาจจะเรียกว่าหาเงินเก่งนะหาเงินได้หลายทาง เล่นแร่แปรธาตุหมุนเงินเก่งอยู่พอสมควรนะเพราะอยู่ร่วมกับดาวพระอังคาร มีการใช้คำพูดมีการใช้วาจาเรื่องราวต่างๆนะเรื่องของเราเอกสารต่างๆการได้มาของเงินได้การได้มาของรายได้นะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยหมุนเงินเก่งนะได้ดีพอสมควรนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับส่วนเรื่องราวของหน้าที่การงานโดยตรงเนี่ยตัวแทนการงานก็คือดาวพระราหูพระราหูยังคงอยู่ที่ราศีเมษนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาทำงานแบบลับๆทำงานแบบไม่เปิดเผยเป็นผู้บริหารก็ตามทำงานอยู่เบื้องหลังก็ตามก็ตาม นะครับทำงานอยู่ในออฟฟิศสำนักงานที่เรียกว่าเป็นงานค่อนข้างจะทำอยู่กับโต๊ะนะครับตรงเนี้ยนะค่อนข้างจะเรียกว่า ทำแบบเหนียวแน่นเลยนะครับอยู่กับตัวเองนะโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งทำงานอยู่กับตัวเองทำงานแบบไม่ค่อยวุ่นวายกับใครสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้งานบางสิ่งบางอย่างมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการงานเองเนี่ยดาวพระราหูเองอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพฤหัสมีการพักองศาคือเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ พอพระราหูการงานอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสดาวพฤหัสถอยหลังนะตรงนี้เนี่ยเรื่องการงานก็ค่อนข้างจะเรียกว่า มีความโดดเด่นใน ระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่าเนื้อของงานผลของงานอะไรเงี้ยเรื่องปัญหาเรื่องราวเก่าๆของงาน นะครับตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตา นะครับ เนื้องานอาจจะได้ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้นะครับแต่งานยังคงมีให้ทำอยู่นะยังคงชิลๆอยู่กับตัวเองนะครับใช้ชีวิตเรื่องงานเรียกว่าค่อนข้างจะ มีความเป็นส่วนตัวของตัวเองสูงอยู่พอสมควรในช่วงระยะนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงระยะนี้เนี่ยดาวมฤตยูเองอาจจะมีเรื่องราวของสุขภาพเกิดขึ้นได้การเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุต่างๆนะครับแต่พอวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปแล้วเนี่ยมฤตยูมีการเดินถอยหลังเรื่องราวของการดำเนินชีวิตเนี่ยก็อาจจะ มีความคล่องตัวมากขึ้นดีขึ้นในระดับหนึ่งในช่วงระยะนี้นะครับแต่ว่าพอในช่วง ระยะสักปลายปลายเดือนแล้วนะครับปลายปลายเดือนแล้วเนี่ย ดาวประจำตัวเองเนี่ยนะครับ อยู่ใน ราศีสิงห์ นะครับแล้วก็เรียกว่าอยู่ในเรือนซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ เครือญาติญาติพี่น้องหรือหลักทรัพย์ต่างๆก็ตามนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่งต่างๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงระยะนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของครอบครัวความรักต่างๆของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับตรงนี้เนี่ยตัวแทนครอบครัวก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเองอยู่ที่ราศีกันอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนามีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็เรื่องราวความรักอาจจะวุ่นวายอยู่พอสมควรนะเรื่องราวของเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของหมู่เครือญาติญาติพี่น้องต่างๆนะครับช่วงนี้เนี่ยญาติพี่น้องเยอะนะครับทำอะไรก็ค่อนข้างจะต้องมีการปรึกษาหารือพูดจาพูดคุยกันนะมีกิจกรรมร่วมกัน นะครับค่อนข้างจะมีความชัดเจนอยู่พอสมควรบางคนจะต้องมีการเดินทางนะครับเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนวุ่นวายพอสมควรกับเรื่องของหมู่เครือญาตินะครับแต่ก็ถือว่ามีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับส่วนคนโสดเนี่ยคนโสดเรื่องราวความรักเนี่ยพอโดยความรักอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะครับเป็นมหาจักรด้วยก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์อยู่พอสมควรนะครับอาจจะได้พบเจอความรักใหม่ๆนะครับเจอความรักที่ค่อนข้างจะมี ความผัดผวนอยู่พอสมควร นะครับเรื่องราวความรักที่อาจจะไม่ได้มาเพียงแค่ หนึ่งคนนะครับอาจจะมามากกว่าหนึ่งคนนะครับอาจจะเป็นความรักที่ เรียกว่าค่อนข้างจะมีความสุขมีความแฮปปี้อยู่พอสมควรแต่ ผสมผสานไปด้วยความวุ่นวาย นะครับอาจจะได้พบเจอ ใครถูกอกถูกใจการแนะนำจากหมู่เครือญาติหรือได้พบเจอกับการเข้าสังคมนะครับพบปะสังคมในหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่แล้วเจอคนถูกใจเกิดขึ้นได้ของคนโสดในช่วงระยะนี้นะครับยังไงก็ค่อยดูค่อยศึกษากันไปกับเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องราวความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วง เดือนเดือนต่อๆไปคอยติดตามสำหรับจากครูพีอีกทีครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆอย่างไรบ้างแต่สามารถที่จะศึกษาดูใจกันได้ในช่วงระยะนี้นะครับถ้าเจอคนถูกใจของคนโสดนะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับยังไงก็เตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆเอาไว้ตรงไหนดีก็เตรียมตัวตั้งรับตรงไหนไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นเดียวกันนะครับเรื่องราวต่างๆพยากรณ์ตามดาว ที่มีการยกย้ายในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่ได้กระทบไปถึงพื้นดวงเดิมของคนใดคนหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใครที่ยังไม่แน่ใจเรื่องราวของชีวิตสามารถติดต่อนะกับครูพีมาได้เพื่อขอรับคำพยากรณ์ส่วนตัวได้นะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับจะได้มาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องต่างๆไปพร้อมๆกันในทุกๆเดือนนะว่าจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับพื้นฐานดวงชะตาบางคนตั้งรับไว้ดีพยากรณ์ออกไปไม่ดีก็อาจจะดีได้ นะครับตรงไหนที่พยากรณ์ไปว่าดีแล้วไม่ดีเนี่ยก็พื้นฐานดวงชะตาอาจจะตั้งรับไว้ไม่ดีพอสมควรนะครับตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับอย่าเชื่อซะทุกอย่างแต่ทุกอย่างขอให้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็คือตั้งใจแล้วก็อดทนต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆนะครับครูพีเชื่อว่าสามารถที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับในช่วงระยะเนี่ยหกปีเจ็ดปีเนี่ยนะครับที่ดำอยู่กลุ่มลัคนาของชาวราศีพฤษภอยู่นะครับจะต้องมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตแน่นอนของชาว ราศีพฤษภซึ่งจะเกิดช้าเร็วแตกต่างกันของแต่ละคนนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ